จะดูดน้ำใต้เขาออกมาก่อนนะครับ จะได้เห็นจุดแดงตรงกลางนะครับ ชัดๆเลย <laughs> จุดสีแดงตรงกลางแล้วก็เกสรสองสีนะครับ สีแดงและครึ่งหนึ่งแล้วก็สีเหลืองครึ่งหนึ่งถือว่า <laughs> คุ้มเลยครับสำหรับการผสมเกสรบัวยักษ์ออสเตรเลีย <laughs>
เอาเป็นว่าแดงม่วงนะครับโทนสีของเขาแล้วก็ได้ฟอร์มต้นแม่มาทุกอย่างเลยนะครับ ต้นแม่กลีบซ้อนที่ลุงยาทำหัวบัวเน่าไปนะครับ เนื่องจากว่า ต้นนั้นลุงยาพยายามบังคับให้เขา ลงหัวให้ได้ ปรากฏว่าท้ายสุดก็คือหัวเน่าไปเลยนะครับ เพราะเนื้อเยื่อก็ไม่ขึ้นเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นไม้น้ำนะครับ ลุงยาตั้งราคาไว้ที่ 1,900 นะครับ <laughs> ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถือว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมอบให้ลุงยานะครับ ก็คือ ลูกไม้ต้นนี้นะครับ เกสรสองสีนะครับ เป็นลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ สีขาวเปลี่ยนชมพูแล้วก็ ใส้เกสรสองสีนะครับ ทรงสวยมากนะครับ กลีบ7กลีบนะครับตอนนี้ประมาณ8 โมงเช้านะครับ ดอกยังไม่บานเต็มที่นะครับ ดอกบานเต็มที่ก็จะทรงนี้นะครับ ดอกนี้บานมาที่4แล้วนะครับ ดอกนี้ เกสรก็จะยับแห้งหมดแล้วนะครับ สำหรับเกสรต้นนี้ เดี๋ยวลุงยาดูฟอร์มอีก2ดอกนะครับ ว่าจะให้เขาเป็น ลูกไม้ ใส้เกสร2สีแล้วก็เป็นแฟนซีไหมนะครับ เพราะว่าดอกนี้เขาเป็นสีไส้แดงทั้งดอกเลยนะครับ แล้วก็ดอกถัดไปที่เด็ดไปก็คือ2สีนะครับ ก็คือสีเหลืองกับ สีแดงนะครับ ดอกที่ลุงยาเด็ดไปนะครับ พอมาดอกนี้ เขาเป็นสีแดงทั้งดอกเลยนะครับใส้เกสรนะครับ ส่วนแล้วก็พอมาถึงดอกนี้ใส้เกสรแบ่งครึ่งนะครับ ระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะครับนี่นะครับ ทรงดอกยังแคร่แกนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าน้ำต้อยเขาน้อย และอีกอันนึงก็คือมีจุดแดงนะครับ เห็นไหมครับ จุดแดงตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ลุงยา นะครับ จุดแดงตรงกลางนะครับ เดี๋ยว เนื่องจากว่าเขามีน้ำต้อยอยู่กล้องอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวลุงยาดูดน้ำต้อยออกก่อนนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าไส้ ตรงกลางเขามีจุดแดงนะครับลุงยาจะดูดน้ำต้อยเขาออกนะครับกล้องจะได้เห็นชัดๆอ่ะนะครับ อ่ะนะครับ เห็นไหมครับ แสงมืดสักนิดนึงนะครับวันนี้ <laughs> มือสั่นอ่ะเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ก็คือจุดแดงนะครับจุดแดง <laughs> ถือว่าต้นนี้ เดี๋ยวเอาน้ำต้อยเข้าไปก่อนนะครับลุงยาจะยังไม่ผสมนะครับเพราะว่า ทรงเขายังแคระแกนอยู่นะครับลุงยาเพิ่งจะเปลี่ยน ยกมาจากตรงนู้นแล้วก็มาใส่กระถางเปลี่ยนดินเพิ่มอะไรนะครับ ใบยังเล็กอยู่นะครับก็คือต้นเขายังแคระอยู่นะครับ ยังไม่สามารถจะชี้ชัดรายละเอียดต่างๆของฟอร์มดอกแล้วก็ สีสันต่างๆนะครับ แต่ ที่แน่นอนก็คือเขาเป็น ยังฟันธงไม่ได้นะครับแต่ที่ ดอกที่ลุงยาเด็ดไปก็คือ สองสีนะครับสีเหลืองกับ สีเหลืองกับสี แดง แบ่งครึ่งนะครับสำหรับดอกที่ลุงยาเด็ดไปพอมาถึงดอกนี้เขาเป็นสีแดงใส้เกษรสีแดงทั้งดอกเลยนะครับไม่แบ่งครึ่งนะครับ พอมาดอกนี้ใส้เกสรเขาแบ่งครึ่งนะครับก็คือสีเหลืองครึ่ง สีแดงครึ่งนะครับก็ <laughs> ยังงงอยู่นะครับว่า เขาจะสลับกันไหมนะครับ สลับแบ่งครึ่งดอกหนึ่งแล้วก็ไม่แบ่งครึ่งดอกหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งดอกหนึ่ง เดี๋ยวประมาณอีก3วันถ้าดอกนี้บานเดี๋ยวลุงยาจะมาถ่ายให้ชมดอกนี้นะครับว่า ใส้เกสรเขาจะแบ่งครึ่งเหมือนดอกนี้ไหมนะครับ เนื่องจากว่าต้นเขายังแคระแกนอยู่นะครับ ก็ยัง <laughs> ยังฟันธงฟอร์มเขาไม่ได้เราต้องดู เมื่อทรงใบเขาใหญ่สมบูรณ์เท่านั้นนะครับเราจึงจะ ดูฟอร์มแล้วก็ทรงต้นแล้วก็ฟันธงดอกเขาอีกทีนะครับว่า สีสันแล้วก็ใส้เกสร เขาจะเป็นแฟนซีไหมหรือเป็น half ทุกดอกเลยนะครับแล้วเดี๋ยว <laughs> ดอกนี้แล้วก็ดอกต่อไปเรามาชมกันนะครับสำหรับลูกไม้ ลูกไม้ใส้เกสร 2 สี ที่ลุงยาได้เป็นต้นแรกของลุงยาเลยนะครับ 5-6 ปีเพิ่งจะ <laughs> ดีใจมากเลยนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้เป็นความหวัง ของคน ผสมพันธุ์บัวนะครับ กว่าจะได้ ดอกบัวที่เกสรแล้วก็ทรง ถูกใจคนเลี้ยงบัวมันใช้เวลามากเลยนะครับ <laughs> ก็ สำหรับต้นนี้ เดี๋ยวเราชมอัปเดตในวันต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้น เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนนะครับ ดูต้นนี้ก่อนนะครับ สำหรับต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือ ได้ต้นแม่มา เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าอยู่กระถางนู้นนะครับ กระถางเล็กลุงยาเพิ่งจะมา เพิ่มดินนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้ประมาณอีกครึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ <laughs> สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือ <laughs> ลุงยาได้หัวเข้ามานะครับ แล้วก็โผล่แล้วด้วย <laughs> นะครับ <laughs> ถือว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับ ก็คือ <laughs> ได้หัวต้นบัวต้นนี้นะ ปกติเขาอยู่ตรงนู้นนะครับเขาอยู่ดอกนู้นลุงยาย้ายไปนู้นนะครับ ดอกนู้นเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วลุงยาก็ย้ายจากตรงนู้น มาไว้ตรงนี้แล้วก็ล้างรากนะครับ เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นโชคดีหรือเปล่านะครับ ปกติจะไม่ล้างรากเลยนะครับ จะย้ายลงมาแล้วก็เพิ่มดินใส่ในกระมัง แต่ เมื่อวานซืนนี้ลุงยาล้างรากเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเห็นต้นเขาแล้วเขาโทรมเลยก็คิดว่ารากเขาเน่าเนาะ ลุงยาก็ล้างรากก็ ตกใจเลยนะครับ ก็เจอหัวบัวอยู่ใต้โคนต้น แล้วก็ งอกแล้วด้วยครับ งอกแล้วด้วย <laughs> ครับ นี่นะครับ ความพิเศษของต้นนี้ก็คือ กลีบดอกเขา9กลีบนะครับ แล้วก็ใส้เกษรสีม่วง ใส้เกสรไม่ใช่ใส้เกสรสีม่วงนะครับใส้เกสรสีแดงออกเปลือกขนุนครับ สีแดงออกม่วง ไม่ใช่เปลือกขนุนนะครับ แดงม่วงม่วงคือ โทนสีเขาจะผิดไปจากสีใส้เกสรสีแดงทั่วๆไปนะครับโทนสีเขา ลุงยาก็อธิบายได้ถูก คล้ายจะเป็นม่วงเลยนะครับ แดงม่วงเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าแดงม่วงนะครับโทนสีของเขาแล้วก็ได้ฟอร์มต้นแม่มาทุกอย่างเลยนะครับ ต้นแม่กลีบซ้อนที่ลุงยาทำหัวบัวเน่าไปนะครับ เนื่องจากว่า ต้นนั้นลุงยาพยายามบังคับให้เขา ลงหัวให้ได้ ปรากฏว่าท้ายสุดก็คือหัวเน่าไปเลยนะครับ เพราะเนื้อเยื่อก็ไม่ขึ้นเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นไม้น้ำนะครับ ลุงยาตั้งราคาไว้ที่ 1,900 นะครับ <laughs> ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับต้นนี้ แล้วก็ ที่ลุงยาเพาะบัวมา ได้ต้นแม่กลีบซ้อนไป1ต้นแล้วก็เน่าเลยนะครับแล้วก็มาได้ต้นนี้คือพิเศษที่ใส่เกษรเขานะครับ เนื่องจากว่าทีแรกอยู่กระถางเล็กก็ยังดูฟอร์มไม่ชัดนะครับว่าเขา7กลีบหรือ9กลีบ แต่ดอกสุดท้ายเขาเป็น9กลีบนะครับ9กลีบแล้วลุงยาก็ตัดไปถวายพระนะครับ เสร็จแล้วก็เลยมาล้างรากดูเพราะว่าต้นเขาเริ่มจะใบเล็กลงเล็กลงปรากฏว่าเขาให้หัวนะครับ ต้นนี้เดี๋ยว ประมาณครึ่งเดือน เมื่อฟอร์มต้นเขาโตเต็มที่ดอกโตเต็มที่ลุงยาก็จะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งนะครับและหัวบัวก็คงจะแกะเป็นต้นอ่อนได้นะครับก็จะประมาณสัก ลุงยากะคร่าวๆก็ประมาณ 4-5 ต้นนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะออกรอบเลยนะครับเนี่ยนะครับ <laughs> ก็จะตั้งราคาไว้ที่ 1,900 นะครับสำหรับต้นนี้นะครับแล้วเดี๋ยว <laughs> ประมาณ20วันเมื่อดอกเขาโตเต็มที่ทรงโตเต็มที่เรามาดูกันนะครับว่าทำไมลุงยาถึงตั้งราคาไว้ที่ 1,900 นะครับเพราะว่า ตั้งแต่เพาะบัวเมล็ดบัวมา ได้กลีบซ้อนไปต้นหนึ่งแล้วแล้วก็เพิ่งจะมาได้ต้นนี้อีกต้นนึงครับเป็นต้นที่2นะครับ <laughs> เปียก <laughs> คุยนานเสื้อเปียกเลยนะครับ <laughs> อะไรแบบ ก็มาต้นนี้นะครับที่ ลุงยาแยกมาใส่กระถางนะครับฟอร์มต้นนี้ ฟอร์มต้นนี้ก็ลุงยาก็ตีราคาไว้ก็ประมาณ900นะครับต้นนี้ไส้แดงนะครับ แต่ว่ายังไม่มีหัวนะครับ <laughs> ทรงสวยมากนะครับกลีบเดี๋ยวลุงยานับกลีบนะครับ1 2 3 4 5 6 7กลีบนะครับ7กลีบแล้วก็ สไตล์ฟอร์มดอกเขาสวยมากนะครับแล้วก็ใส่เกษรที่ชัดๆนะครับ ดูนะครับฟอร์มดอกเขา ทรงสวยมากนะครับกลีบเขาหวานเลยนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ ก็ฟอร์มดอกของต้นนี้ลุงยาตั้งราคาไว้ที่900นะครับ นะครับทรงสวยมากนะครับสำหรับ ใส้เกษรแดงต้นนี้นะครับแล้วก็กลีบเขา7กลีบ แต่ว่ายังไม่มีหัวให้แบ่งนะครับต้นนี้ <laughs> สำหรับต้นนี้ลุงยาตั้งราคาไว้ 1,900 มีหัวแน่นอนนะครับประมาณอีก20วันแล้วก็ อีก2เดือนก็จะได้ต้นอ่อนเขา ก็คือต้องรอให้เขาดอกอ่อน ออกดอกแรกก่อนนะครับลุงยาถึงจะจัดส่งได้นะครับถ้าว่าต้นเล็กๆลุงยาก็จะไม่กล้าจัดส่งนะครับเพราะว่า ล้างรากไปต้นเขาก็จะตายนะครับเพราะว่าระบบหัวเขายังไม่โตนะ ก็จะต้องให้ดอกเขาออกแบบนี้นะครับถึงจะจัดส่งได้สำหรับ ต้นนี้นะครับนี่นะครับ นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณอีก2 เดือนนะครับต้นนี้นี่นะครับออกมาแล้วนะครับต้นอ่อน <laughs> ลุงยาตั้งราคาไว้ 1,900 นะครับสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวประมาณ20 วันให้ต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วเราก็มาชมกันนะครับว่า ทำไมลุงยาถึงตั้งราคาต้นนี้ไว้ 1,900 นะครับ เดี๋ยวไปชมต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นที่พิการแต่ทรงสวยมากนะครับลุงยาก็ ผสมพันธุ์ไว้ได้ดอกนึงแล้วครับดอกนี้นะครับอันนี้ผสมไว้แล้วนะครับ ดอกนี้ไม่ได้ผสมนะครับลุงยาก็จะ เด็ดทิ้งเลยนะครับสำหรับดอกนี้ แต่ยังไม่เด็ดนะยังไม่เด็ดลุงยาจะผสมดอกนี้ก่อนนะครับ กลีบ9กลีบนะครับสวยมากนะครับทรงสวยมากนี่นะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับกลีบ9กลีบน้ำต้อยน้อยๆนะครับแต่ว่า ผสมได้นะครับ แล้วก็จะไปเอาใส้เกษรข้างหลังมาผสมกันครับ นี่นะครับ ใส้เกษรต้นนี้สีสวยมากนะครับแดงชัดเลยนะครับ แดงออกชมพูนะครับ แดงออกชมพูชัดมาก ก็คือกลีบเขาเป็นกลีบชมพูตั้งแต่วันแรกนะครับ แต่ไม่เปลี่ยนสีนะครับสีนี้เลยนะครับสีนี้เลย วันแรกบานก็สีนี้วันที่3ก็สีนี้นะครับแต่ใส้เกษรเขาสวยมากนะครับ ก็เอาน้ำต้อยมาใส่ น้ำต้อยเขาน้อยมากนะครับ ก็ลุ้นว่าเขาจะติดนะครับน้ำต้อยน้อยมากนะครับ ก็จึงต้องใช้ภูกันจุ่มไปนะครับ มาลุ้นนะครับว่า บัวพิการเขาจะออกมาเป็นลักษณะ เมล็ดที่เขาออกมาจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เมล็ดเริ่มโตแล้วนะครับดอกนี้นะครับลุงยาผสมเกสรไว้นะครับ มาดูทางนี้ต้นหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับ <laughs> สีขาวแล้วก็กลีบสวยมากนะครับสำหรับดอกนี้ เปลี่ยนสีชมพูในวันที่3นะครับ เนี่ยครับ ลุงยาเพิ่งเด็ดทิ้งไปเมื่อวานนี้นะครับนี่นะครับ สีชมพูในวันที่3นะครับกลีบสวยมาก นะครับ สำหรับต้นนี้ สีขาวเลยนะครับแทบจะไม่มีตำหนินะครับสีขาวทั้งดอกเลยนะครับ จะมีปลายสีน้ำเงินแต้มนิดๆนะครับแต่ว่า ทรงกลีบเขาหวานมากนะครับสำหรับต้นนี้เนาะ ไปดูต้นนู้นที่ลุงยาย้ายมานะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ก็ <laughs> กลีบเขา9กลีบนะครับต้นนี้ที่ลุงยาย้ายมาจากอ่างใหญ่นะครับก็นี่นะครับ นับกันเลยนะครับ1นะครับ 2 3 4 4นะครับ 5 6 7 8แล้วก็9 9กลีบนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ ทรงจะไม่สวยสักนิดนะครับเนื่องจากกลีบเขายาวแต่ว่า ฟอร์มกลีบเขาเยอะนะครับแล้วก็ทรงต้นที่ใหญ่นะครับ ต้นนี้ลุงยาก็ยังไม่มีแบ่งนะครับยังไม่มีหัวแบ่ง <laughs> ต้องรอช่วงหน้าหนาวนะครับก็จะมีหัวให้แบ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ <laughs> ไปดูอีกรอบนึงนะครับดูอีกรอบนึง นะครับนี่นะครับ ตรงกลางจะมีจุดแดงอยู่นะครับแล้วก็ใส้เกสรที่2สีนะครับก็คือ แบ่งครึ่งนะครับสีเหลืองครึ่งสีแดงครึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวอีก3วันลุงยาจะมาถ่ายดอกนี้นะครับถ้าใส้เกสรดอกนี้ แดงหมดทั้งดอกเลยไม่แบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ จะต้องไปลุ้นดอกอีกนี้อีกนะครับว่าใส้เกสรเขาแบ่งครึ่งไหมสีเหลืองสีแดงนะครับ ถ้าแบ่งครึ่งก็แสดงว่า ต้นนี้ดอกบัวเป็นแฟนซีนะครับก็คือสลับกันก็คือ สลับดอกหนึ่งแบ่งครึ่งอีกดอกหนึ่งไม่แบ่งครึ่งก็คืออีกดอกสีแดงทั้งดอกเลยอีกดอกหนึ่ง สีเหลืองสีแดงแบ่งครึ่งนะครับก็ <laughs> มาลุ้นกันต่อไปในช่วงหน้านะครับอีก3วันเนาะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฟอร์มต้นเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ จะต้องให้ระบบรากแล้วก็ระบบหัวระบบใบต่างๆเขาสมบูรณ์ เราก็จะได้เห็นฟอร์มชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชม ไปแล้วนะครับ